เอาล่ะเอาล่ะเรากลับมาอีกแล้วกับผักกินพืชภาคสองเหมือนเดิมไอ้เหี้ยนี่เราจะมาต่ออีกสักหน่อยเอาถึงด่านสิบเอ้ยเอาแบบจนได้ถั่วฮีโร่บายก็แล้วกันพี่เขาพาพูดถั่วฮีโร่บายก็เรียกตามนี่แหละจำไว้กูก๊อปพี่ชาคอนกูเคยบอกอยู่ไอ้เหี้ยจริงๆมันเรียกก๊อปไม่ได้ดิแค่ลอกเลียนไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้สัตว์กูอ่านอังกฤษไม่ออกโคเวอร์กับถั่วเลเซอร์แล้วยิงมันไปไอ้เหี้ยถั่วเลเซอร์มันก็ช้านะมากด้วยวางประมาณตรงนี้น่าจะดีเฮ้ยมักสม มึงคิดว่ามึงถังเทอร์โบได้แล้วมึงเฟี้ยวอ่ะไอสัตว์โดนใบโคเวอร์กูไปไอ้เหี้ยมึงมาเยอะชิบหายเลยโดนไอ้นี่ไปไอ้สัตว์แสงพิฆาตดวงตา ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะเอาลำแสงไปแสงพิฆาตดวงตาปล่อยลำแสงไปโอเคแค่นี้ก็ด่านนี้เล่นโคตรนานไอ้สัตว์ปิงปิงปิงโอเควางได้สิบห้าอันเหรอแบบนี้ก็ต้องตายมันจะไอ้นั่นไหมโอเคถ้าตายมันจะรีโอเคสวยอยู่รอกูแป๊บ อ๋อทำไมมึงถังเทอร์โบไม่ขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยถังเทอร์โบไม่ขึ้นซะงั้น <laughs> ลูกกระสุนไฮด้าหาเงินไฮด้าลูกกระสุนไฮด้ามันไปเลยโอ้กระสุนกระจายทั่ว map แล้วก็ชนะฮะ what the fuck คือเหี้ยอะไรมักตะโกบลองใช้ดูซิกูไม่รู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรได้เลยให้หานี่ไปก่อนเลยตัวที่กูใช้ใช้มันก็จะเป็นตัวเดิมตลอดนั่นแหละจำไว้ด้วยว่าเป็นตัวเดิมตลอดเลขอย่างนี้กูจะวางแค่ดอกไม้ดอกไม้ผสมเสร็จเรียบร้อยเงินมาเลยรวยไอ้สัตว์เอาเงินมาอีกไอ้เหี้ยไม้แค่สามต้นนี่กูก็โหดแล้วทีนี้เราก็วางไฮด้าไปเลยนี่ทำอะไรได้ อ๋อระเบิดไฮเทคแค่นี้แหละกูคิดว่าเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยสรุปแค่ระเบิดไฮเทคปุ้มกลายเป็นโกโก้คันยังไงก็แพ้ลูกกระสุนไฮด้ากูอยู่ดีอ่ะเออไอสัตว์ดอกไม้กูหายตอนนี้กูว่ากูรวยสุดแล้วไอสัตว์สงครามมาละมีเงินเยอะแล้วกูชนะง่ายกว่าตอนกูไม่มีเงินอีกไอต้นหานี่มึงทำได้แค่ระเบิดปุ้มแค่นี้ไอ้เหี้ยชนะแล้วล่ะแถมเงินกูเยอะด้วยตอนนี้แต่ฟักให้แค่ถุงเงินโง่ๆกูก็ว่าเลยด่านนี้โคตรง่ายเลยห้ามใช้ดอกไม้ใช้ตัวศูนย์บาทด้วยกูชิบหายหนักแล้วไอ้เหี้ยเงินจำกัดใช่ไหมมีไฮด้าทุกอย่างก็สบายเอ้าไอ้เหี้ยนี่ใช้ได้แพ้กูแล้วไอ้สัตว์หลักการมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแสนง่ายนะครับน้องๆดูนี่ไอ้สัตว์ สวยสวยสวยเริ่มเลยวางอันนี้ไปถ้ากูมีไฮด้ามึงก็แพ้กูเลยล่ะไอ้สัตว์ถ้าสมมติว่ากูยิงแบบนี้เนาะ หายทั้งแถบอีกด่านแบบนี้มันสบายดีนะเพราะว่าไฮด้าแม่งโคตรขี้โกงเลยแบบกูจะชนะแล้วเหรอยิงลูกกระสุนไปอีกมันจะจบเกมแล้วโอเคจบเรียบร้อย easy ชิบหายเลยไอ้เหี้ยบอกแล้วไฮด้ามันโกงคือมึงโกงเกินไปนะไฮด้าเลเวลเท่าไหร่เนี่ยไฮด้ากูเลเวลห้าเนาะกูก็ว่าแล้วมันแรงเลเวลสี่มันไม่โหดขนาดนี้แต่พอเลเวลห้าปุ๊บโอ้โหโคตรโกงไอ้เหี้ยไอ้หานี่ไปก่อนเอาเงินไว้ด้านหน้านี่แหละเพราะว่ากูไม่ได้ทำอะไรมันมากอยู่แล้วคือต้นเหล็กดัดฟันกับไฮด้านี่สองตัวนี่กูยก เอ็ม วี พี ทั้งทั้งการเล่นกูเลยไอสัตว์สองตัวนี้เนี่ยเงียบโอ้ระเบิดไฮเทคทำเหี้ยอะไรมันไม่ได้เพราะงั้นเอาเหี้ยนี่ไปเงินมาไอสัตว์ตัวใหญ่ๆมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวนักเหรอลูกกระสุนไฮด้าลูกกระสุนไฮด้ากระสุนไฮด้าครั้งนี้ก็จบแล้วล่ะ easy ครับน้องๆง่ายทุกด่านว่ากูมีสองต้นนี้มึงโคตรขี้โกงไอสัตว์ที่เขาบอกว่าตัวหานี่มันโหดก็อยากรู้ว่ามันจะโหดมากแค่ไหนงั้นถ้ากูมีกูจะลองใช้ดูแต่ถ้ามันโหดจริงๆกูก็จะใช้บ่อยๆเหมือนพี่เขาแหละเอาจริงๆถ้าตัวมันกากกูก็ไม่ใช้เอาใบกระท่อมมายัดใส่แบบนี้กูก็จะรวยใบกระท่อมมาขายไงล่ะกระท่อมมาอีกไอสัตว์ขายได้เงินโคตรเยอะเลยเอาไอ้นี่ไปแดก อย่าสุนไฮด้า easy แม่งอย่างง่ายได้ถั่ว Herobrine อุ้ยราคาถูกด้วยเจ็ดสิบห้าบาทเหมือนเดิมโอโจด้วยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมใช้ถั่ว Herobrine ไอ้เหี้ยนี่ไงถั่ว Herobrine ห้ามใช้เกินนี่เหรอได้สามตัวกูก็ชนะแล้วล่ะเอา Herobrine ไปพัดมันก็ได้อะก็พยายามประหยัดเงินแล้วนะแม่งประหยัดได้ยากจริงว่ะแค่นี้กูกูชนะมึงแล้วเออชอบเลยถั่ว Herobrine นี่กูก็ชนะแล้วล่ะอ่ะไปยิงไปอีกกูกระสุนก็ยังไม่หมดแรกเลยนี่อาจจะยากสำหรับคนปกตินะแต่กูแม่งโคตรง่ายเพราะมีต้นเหล็กดัดฟันแล้วก็ต้นไฮด้าทำให้ตัวหานี่ตายนี่กูก็ใส่ให้ต้นเงินต้นทองชาร์จกันไปเรื่อยๆจนถึง Herobrine นี่แหละกูกูชนะและแค่นี้กูชนะเลยอะสงครามรอบสองแล้วแม่งเร็วชิบหายตอนภาคแรกแม่งด่านละสิบนาทีนะยิงมันไปยิงมันไปแบบ easy อะครับน้องๆได้ลองใช้ถั่ว Herobrine แล้วตั้งสองด่านนะว้าวอีกเยอะเลยด่านไอ้ตัวต้นนี้ก็แล้วกันกูเคยใช้อยู่ไอ้ต้นหานี่มันเป็นตัวที่โหดไหมก็โหดแต่กูว่าแม่งใช้ลำบากมันได้ใช้ถาวรคือมันโคตรโหดโคตรแรงเหี้ยกูว่าชิบหายแล้วเล่นได้แค่ด่านนี้แหละ นี่แหละกูว่าชิบหายไอ้เหี้ยก็เลยทัวร์ Herobrine แค่นี้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ Herobrine แม่งเอาเป็นแถวไปเลยไอ้เหี้ยทัวร์ Herobrine กูแตกไม่ได้เฟี้ยวนะไอ้เหี้ยไม่ได้แตกเดี๋ยวมันผลักไอ้เหี้ยมันผลักกูกลับบ้านกระสุนสงครามละลูกกระสุนย่าตายทั้งแถบ easy
สวีรับรับเป็ดเป็ดสวีรับรับ
โอเคกูว่าวันนี้พอแค่นี้เหอะไอ้สัตว์